มีการยอมรับที่หาได้ยาก เมื่อหัวหน้าผู้เชี่ยวชาญด้านระบาดวิทยาของจีนเปิดเผยว่า พบไวรัส CCP สายพันธุ์อินเดียในประเทศจีน ในการแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ผู้เชี่ยวชาญคนนี้กล่าวว่า พบไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียที่บางเมืองในประเทศเรา ประชาชนเป็นห่วงและกังวลมาก ไวรัสสายพันธุ์อินเดียนี้ยังไม่เป็นที่เข้าใจดี นักวิทยาศาสตร์เป็นกังวลกับสายพันธุ์นี้ แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่นอน พวกเขาไม่แน่ใจว่าสายพันธุ์ดังกล่าวทำให้ภูมิคุ้มกันจากการฉีดวัคซีนก่อนหน้านี้ไม่ได้ผลหรือไม่ หรือควรจะโทษว่าเป็นเหตุให้อินเดียมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหรือไม่ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา อินเดียมีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่วันละหลายแสนราย ทำให้ระบบสาธารณสุขของอินเดียไม่เพียงพอ การที่ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคระบาดจีนออกมายอมรับแบบนี้ ทำให้ตกเป็นที่สนใจของชาวจีนเป็นวงกว้าง แฮชแท็ก พบไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียที่บางเมืองในประเทศเราบนเวยปัว ได้กลายเป็นกระแสในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง จนถึงตอนนี้มียอดวิวแฮชแท็กนี้มากกว่า สองร้อยสามสิบ ล้านครั้ง การออกมายอมรับแบบนี้ตรงข้ามกับวิธีตามปกติของปักกิ่ง ที่มักทำให้สถานการณ์ไวรัสในประเทศดูรุนแรงน้อยกว่าความเป็นจริง ยังไม่ทราบว่าไวรัสสายพันธุ์นี้ระบาดในจีนได้อย่างไร แต่เอกสารในอดีตที่หลุดออกมาหลายฉบับชี้ให้เห็นว่า การระบาดในจีนน่าจะรุนแรงกว่าที่พรรคคอมมิวนิสต์แจ้งหลายเท่า เมื่อปีที่แล้ว หนังสือพิมพ์ Epoch Times ได้รับเอกสารที่หลุดออกมาจากหน่วยงานสาธารณสุขของอู่ฮั่น เอกสารนั้นบันทึกจำนวนผู้ติดเชื้อในบางวันที่อู่ฮั่น โดยระบุว่า เก้าสิบเอ็ด รายตรวจพบไวรัส CCP ในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ในวันนั้น ทางการจีนรายงานผู้ติดเชื้ออย่างเป็นทางการในอู่ฮั่นเพียง สี่ ราย จำนวนผู้ติดเชื้อในเอกสารมากกว่าตัวเลขอย่างเป็นทางการ ยี่สิบสอง เท่า ในขณะที่อินเดียต้องเผชิญสถานการณ์เลวร้ายเรื่องไวรัสในประเทศ พรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ทำให้ตำแหน่งในดินแดนข้อพิพาทกับอินเดียของตัวเองแกร่งขึ้นไปอีก สำนักข่าว India Today ที วี รายงานว่า กองทัพจีนได้สร้างสิ่งก่อสร้างถาวรตามพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาทบริเวณชายแดนอินเดียจีน เพื่อแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ก่อนหน้านี้ปักกิ่งเคยใช้กลวิธีนี้เพื่ออ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้ โดยสร้างเกาะเทียมขนาดใหญ่ในน่านน้ำที่เป็นข้อพิพาท อินเดียรายงานเรื่องนี้ในวันเดียวกับที่สีจิ้นผิงผู้นำ CCP สัญญาว่าจะช่วยอินเดียเรื่องสถานการณ์ไวรัส ทั้งสองประเทศได้ถอนกองทัพชั่วคราวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งนำไปสู่ความหวังที่จะถอยทัพอย่างถาวร แต่การที่จีนสร้างสิ่งปลูกสร้างนี้ทำให้ความหวังเหล่านั้นหายไป กองทัพจีนอาจจะอยู่ที่นั่นยาว